สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชพี่น้อยนะคะ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ มีโอกาสได้กลับมาอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ หลังจากติดภารกิจหลายอย่างนะคะ ทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเองนะคะ ซึ่งก่อนที่จะเกิดคลาสแล้วรวยในประเทศเองนะคะ ทีมเรานะคะเจ๊ออนโค้ชตู่แล้วก็โค้ชพี่น้อยเองค่ะ ก็มีการได้รับการสัมภาษณ์จากสื่อต่างประเทศด้วยค่ะ แล้วเราก็มี afternoon tea นะคะ ร่วมกับผู้ที่เข้าเรียนกับเรานะคะเราก็มีกระบวนการให้ผู้เข้าเรียนเนี่ยได้สัมผัสกับความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ชีวิตที่ abundance นะคะ ผ่าน afternoon tea นะคะ ซึ่งทุกคนก็แฮปปี้มากๆ ก่อนที่จะเริ่มคลาสนะคะ แล้วในคลาสเองนะคะเลิฟแล้วรวยโค้ชพี่น้อยก็ได้มีโอกาสแบ่งปันสมาธิควอนตัมสร้างชีวิตค่ะ ที่เป็น key หลักนะคะทำให้คลื่นสมองแล้วก็คลื่นหัวใจของทุกคนสอดประสานกันนั่นเองค่ะ จากนั้นก็พาทุกคนจินตนาการใน quantum field และทุกคนก็ได้แบ่งปันความรู้สึกหลังกระบวนการค่ะ
พอทำ process จบมันว่างแบบสมองคือไม่คิดอะไรเลย มันรู้สึกว่า มันคือเราวางทุกอย่างได้
อ๋อไม่เป็น
เพราะมันรวยจนวางทุกอย่างได้แล้วอะคือแบบทุกอย่างมีคนทำแทน มีงานทำแทน มีเวลาได้ศึกษาเรื่องจิตวิญญาณ ได้นั่งเสพบรรยากาศ ยิ่งตอนพี่น้อยนำตอนสุดท้ายที่บอกว่าหาจุดที่แบบคุณแบบจะนั่ง เพื่อที่แบบ จะกด anchor อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ ผมก็นึกถึงนั่นแหละที่ที่ผมที่ซื้อไว้ตรงนั้น แล้วก็เพราะว่าที่ตรงนั้นอะมันอยู่ในใจตลอด มันฮิวใจตลอดเวลาไป ก็เหมือนกับนั่งกับเก้าอี้แล้วก็มองวิวทั้งหมดแล้วก็นั่งดูไป มันเหมือนเราชื่นชมอาณาจักรของเรา ชื่นชมความสุขของเรา ชื่นชมชีวิตของเราอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มัน เขาใช้คำว่าเต็มอย่างนี้ดีกว่า มันเต็มจนล้นอ่ะ เต็มจนแล้วเรามีความสุขที่แบบทุกคนมีการมีงานทำทุกคนแบบได้รับโอกาสจากเรา ที่เราแบบส่งต่อให้วันหนึ่งก็แบบ มีงานติดต่อเข้ามาบอกอยากให้เข้าไปช่วยแบบส่งต่อคุณค่าให้กับผู้คนนะ ก็ได้ไปอย่างบางทีเดี๋ยวก็ไปเที่ยวต่างประเทศเดี๋ยวก็อะไรแบบนี้คือได้ใช้ชีวิตแบบอิสระแบบไม่ต้องทำงานละเพราะทุกอย่างมันเป็นระบบทำงานแทนอันนี้รู้สึกดีมากๆเลย ขอบคุณครับ
ของผมก็เมื่อกี้ได้แชร์เล็กๆไปกับพี่น้อยเจออนแล้วครับว่าแบบ ผมมีเหมือนพอเราได้เข้าไปในหลาย ๆ มิติหลาย ๆ layer ที่เรากำลังจะเข้าไปครับมันเหมือนเห็นทั้งตัวเองที่เป็นอยู่ทั้งตัวเองที่เก่งอยู่แล้ว และก็กำลังจะเป็นในอนาคตมันอย่างที่ผมบอกว่าผมเคยมีโปรเจกต์ที่จะทำหนังสือ หรือว่าเป็นการถ่ายภาพบุคคลที่ ถ่ายภาพเพื่อเป็น inspiration ให้กับคนที่ หมดหวังหรือเคยที่จะตกอยู่ในหลุมที่แบบไม่มีใครช่วยเขาได้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าพอมันไปถึง layer ที่แบบ ใกล้จะสุดแล้วมันเริ่มเห็นภาพบวกกับเสียงเพลงแอร์เย็นๆบรรยากาศณขณะนั้นผมอยู่ที่ hall สักที่หนึ่งที่ต่างประเทศ แล้วก็สามารถ inspiration ให้กับภาพถ่ายของแต่ละบุคคลได้ให้กับผู้คนในหลาย ๆ ประเทศได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย anchor ที่จะอยู่ตรงนี้ได้เราทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ดีมาก
เยี่ยมมากค่ะโอ
เป็นช่างภาพระดับโลก
้
อันหนึ่งที่สัมผัสได้ที่เห็นรอบตัวเลยคือ ผู้คนที่เขามาได้รับรู้ภาพต่างๆของคนที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับเขามาขอบคุณคนเหล่านั้น
ค่ะ
พวกเรานี่
แล้วก็มาขอบคุณผมอีกทีนึงแล้วมันมีความสัมพันธ์แบบนี้อยู่ว่าแบบ
หลาย layer
เขาได้อ่านเรื่องราวของแต่ละคนแล้วนะรู้สึกว่าแบบมันช่วยชีวิตเขาได้ อันนี้ดีมากครับผม
ค่ะ อ่าเยี่ยมมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญครับ
มาดามโอ
ของโนโอก็ ว่างเลยค่ะอยู่เหมือนอยู่กับตัวเองอะค่ะอยู่กลับมาคิดทบทวนนั่งสมาธิเหมือนนั่งสมาธิเลยค่ะ
ค่ะ
มันเป็นความว่างแบบว่า ความสุขจริงๆของเราคืออะไรมันมีคำถามเกิดขึ้น แล้วที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีความสุขจริงๆใช่ไหมคำตอบก็คือแบบว่า ก็แค่แบบยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น
ค่ะ
ใช่ไม่ได้คาดหวังกับคนอื่น
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบให้อยู่กับตัวเอง เพราะว่ายังไงอะ เรามันก็คือเราจิตใจเรามันก็คือจิตใจของเราใช่ค่ะก็คือแบบก็คือได้แบบว่า
ในแบบของเราในแบบของเรา
ตัวเองสิตัวเองสิค่ะแล้วก็ตื่นมาก็หายใจ
เยี่ยมมาก ค่ะ
หายใจเข้าหายใจออกลึกๆแล้วก็ให้เวลากับตัวเอง
อืม อืมเยี่ยมมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
<laughs> ก็ต้องบอกว่า ปกติ visualize อะไรอยู่แล้วเนาะแต่ครั้นี้เป็นวิธีการใหม่ที่รู้สึกว่า มันละเอียดมากคือ ตอนที่เข้าหมวดแรกๆสักพักหนึ่งเนี่ยมันกลายเป็นว่า มันเห็นแสงจากบอกเลยใช้ว่า the source เลยอะไรสักอย่างเป็นแสงที่แบบ the source เข้ามาใช่เข้ามาแล้วมันแบบมันกระพริบให้เราอะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วมันก็ค่อยแบบ transform เป็นสีนู้นสีนี้แล้วพอเข้าขั้นตอนต่างๆต้องบอกว่าทุกทีเรา visualize ด้วยการมองเป้าหมายสูงสุด เป็นหลักบางครั้งมันก็จะ บางทีก็เข้าถึงบ้างไม่ถึงบ้างมันเหมือนกับว่ามันเป็น step ที่เรายังมีความรู้สึกว่ามันอาจจะไกลตัว แต่พอมันมีขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3มันเหมือนแบบโอเคพาเราอยู่ในจุดปัจจุบันที่มัน next step ไปประมาณหนึ่ง ทำให้เราเอื้อมมันถึงง่ายขึ้น มันก็เลยค่อยๆเข้าขั้นตอนกระบวนการที่ เหมือนเราค่อยๆ ถูกพาเดินไปในแหล่งของ resource ที่เราต้องการได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ขั้นที่หนึ่งเห็นตัวเองชัดเจนมากว่าทำอะไรอยู่
อืม
แล้วพอขั้นที่สอง step สองเห็นคือการเห็นเรียก FA มากาง book คุยเรื่อง วางแผน IPO เลยเห็นหนังสือออกมาเห็นแบบเห็นขั้นตอนการวางแผนทุกอย่างเห็นขั้นตอนของทีมงานหน้าตาทีมงานมีใครบ้างมันเป็น step แบบ ใช่มันเป็น step แบบชัดเจนมากๆแล้วเห็นหน้าคนที่อยู่กับเราแบบชัดเลย แล้วก็พอไป step สาม มันเห็นตัวเองขยายออกไปกว่านั้นแล้วว่ามัน เห็นตัวเองอยู่ คือรู้เลยว่าสิ่งที่เราต้องการจะไปเพื่อ IPO หรืออะไรก็แต่มันไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่เป้าหมายจริงๆหรอก เรารู้สึกว่าเรามาถึงนั้นแล้วเรา inspire คนได้เยอะขึ้น รู้สึกเลยว่าแบบวันนั้นคือเราอยู่ตามจุดต่างๆทั่วโลกทำงาน คือจะต่างจากนิดนึงคือไป sharing ทั่วโลก และแต่ออฟฟิศยังแบบโตขึ้นได้อะไรเงี้ยอยู่ตามจุดต่างๆทั่วโลกแล้วก็เรา แล้วก็ sharing
จองอิมแพค
ความสำเร็จ <laughs> อยู่ด้วยกัน
ใช่สองคนนี้อยู่ด้วยกัน
เอ้ยแต่เห็นภาพเจ๊ออนอยู่บนเวทีนะ ใช่ภาพเจ๊ออนบนเวที
อยู่ด้วยกันสองคนนี้
ใช่มัน feel นั้นมันแบบมัน อันนี้มัน แสงทุกอย่างที่มันเข้ามาเหมือนแสงมันเป็นเรื่อง resource อะมันค่อยๆเข้ามาซึมตามรูขุมขนเนี่ย ทุกอนูมันเข้ามาเข้ามาเข้ามาแล้วมันเห็นภาพตรงเนี้ย ชัดแบบเราคุยภาษาอังกฤษได้แบบคล่องตัวมาก สามารถจะแบบแบ่งปันได้ทั่วโลก แล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายเขาอยากจะอยากเรียนภาษาไทยเพื่อกลับมาเรียนกับพวกเราในเมืองไทย
ว้าว
คือดอกอุดมเลยค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
จะเป็น
ใช่ก็เลยขอบคุณพี่ดอกพี่น้อยเพราะว่ามันพาเราไปได้ไกลแล้วก็เห็นรายละเอียดของ detail ของสิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจนกว่าเดิมมากๆ แล้วรู้สึกช่วงสุดท้ายนี่คือที่บอกอยู่ในนี่คือ ตอนนั้นรู้สึกว่าไม่ได้นั่งแล้วนะมันเหมือนลอยยังไงไม่รู้ว่ามันลอยแล้วสีสันต่างๆ มันหมุนมาทั้งแสงมันมาเป็นสีม่วงสีนู้นสีนี้แต่มันมาแบบ มันมีความละมุนมันมีความรู้สึกมันเหมือนมันโอบกอดอะไรบางอย่าง พวกเราไว้อยู่อะ แล้วมันเลย feel มันแบบ ก็เก็บภาพมันค่อยๆเก็บ อยากจะอยู่ตรงนั้นให้มันค่อยๆซึมเยอะที่สุด แล้วก็สักพักหนึ่งมันก็ถึงค่อยกลับมาได้ ขอบคุณพี่น้อยมากๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีค่ะยินดีได้รับใช้ค่ะ
นะ
ตอนที่พี่น้อยทำผมก็ย้อนกลับไปถึง ความสำเร็จตอนเด็กๆเลยก็คือตอนที่วิ่งตอนนั้นก็น่าจะวิ่ง4 คูณ 100กับวิ่ง100 เมตร ก็เฮ้ยตอนนั้นเราก็ใช้ความพยายามแบบสุดแบบสุดตอนนั้นครับ แต่มันก็สนุก รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบมัน success แล้วก็แบบแม่มาดูด้วย แม่แต่ก่อนเรียนโรงเรียนประจำตั้งแต่เด็กแม่ก็มากีฬาสีแล้วก็แบบถ่ายภาพยังจำภาพตรงนั้นที่อยู่ก็เป็นภาพที่แบบ เหมือนวางไว้ใกล้ๆก็เป็นแม่เป็นพ่อ แล้วก็ถ่ายรูปรับเหรียญครับก็รู้สึกว่าความสำเร็จตรงนั้นมันก็ได้มาแบบ ก็ใช้ความพยายามของเราแต่มันก็ไม่ได้ยากมันก็ง่ายๆก็ตีขึ้นมาถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาบางครั้งเราก็ทำให้มันยากเนอะแต่ว่ามันก็ทำให้ได้แบบ ง่ายๆเลยเราก็รู้สึกว่าชีวิตตอนเนี้ยมันก็สามารถทำให้ง่ายแบบนั้นได้ครับ มันไม่ได้ยากไปกว่านั้นเลยไม่ได้ยากไปกว่าวิ่ง100 เมตร ตอนนั้นเลยเพราะนั้นมันก็น่าจะทำได้แล้วก็ นึกไปถึงแบบ เรื่องราวต่างๆแล้วก็มันก็แวบขึ้นมาเดี๋ยวอยากจะหาเงินสัก5 ล้านภายใน3 เดือนนี้ก็คิดว่ามันน่าจะทำได้ เนี่ยครับมันก็ ไม่รู้ก็มันก็ผุดขึ้นมาว่าเอ้ย เดี๋ยวจะลองหาสัก5 ล้านภายใน3 เดือนนี้
ได้แล้ว
เนี่ยครับ
ได้แล้ว
ในคลาส
ได้แล้ว
ค่ะได้
ในคลาสอะได้กี่ล้านแล้วอะ
ยินดียินดีด้วยค่ะ
ครับ
เบาสบายสบาย
ก็ขอบคุณมากครับครับผมครับ
ค่ะ
มันเป็นความรู้สึกแบบ peaceful อ่ะ คือเหมือนเราก็แค่ไหลไปตามสิ่งที่พี่น้อยบอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วภาพมันก็ค่อยๆผุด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 ขึ้นมาเอง อย่างที่บอกว่าแบบปกติแล้วว่าเราอาจจะแบบนึกไปถึงเป้าหมายสูงสุดว่าเราอยากจะได้อะไร แต่บางทีมันก็มีความแบบเหมือนพยายามว่าฉันจะต้องไปให้ถึงตรงนั้น แต่อย่างของพี่น้อยอะแตกต่างออกไป คือมันพอมันเป็น step แล้วอะมันอยู่ดีๆมันก็โผล่ขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราพยายามอะไรเราก็ไปตาม flow แล้วมันก็เข้ามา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 แล้วก็เห็นทุกคนแบบค่อยๆเข้ามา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 เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความรู้สึกที่รู้สึก calm นะ คือไม่ได้แบบตื่นเต้นหรือว่าเอ้ยฉันจะต้องทำให้ได้หรืออะไรอย่างนั้น มันไม่ได้เป็นความรู้สึกแบบเลย หนูแค่รู้สึกว่าหนูก็แค่เดินไปทำไปแล้วคนก็เข้ามาแล้วก็มีเข้ามาเข้ามาทุกคนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยรู้สึกว่าแบบ ความรู้สึกแบบนี้แหละที่เราอยู่ใน flow แล้วเรียบร้อย แล้วมันก็มาแล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะสรุป
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ถ้าเป็นความรู้สึก
เกิดอะไรขึ้นแบ่งปันภาพก็ได้ค่ะ
เบาสบายแล้วก็ เหมือนจะหลับไปเลย
อ่า
ในระหว่างนั้นนะคะก็ในช่วงที่ เริ่มเข้าฟังเสียงพี่น้อยไปเรื่อยๆคือมันไม่ได้พยายามบังคับภาพอะค่ะเหมือนปล่อยให้มันเกิดขึ้นตามอัตโนมัติแล้วภาพต่างๆมันก็เกิดขึ้นมาแบบเหมือนก็บวกหนึ่งกับพี่แพทเลยคือมันมาเองโดยที่เราไม่ได้แบบเค้นหรือบังคับให้มันเกิดขึ้นก็เห็นแบบ
อืม อืม
เห็นตึก Veris Group แบบว่าสูงมากเห็น
โอ้ย
Cat Connect ที่เป็นสินเชื่อปล่อยสินเชื่อแบบใหญ่มากคือมาเองด้วย <laughs> เป็นหนึ่งในเครือของ Veris Group อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพนักงานแบบหลักร้อยคนไม่ต้องเยอะมากแต่เป็นร้อยคนที่ คุณภาพแล้วก็ทำงานเป็นทีมแบบ celebrate กันตลอดเวลาคือหมิวก็งงมากว่าแบบเห็นอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็ไม่ใช้หัวแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นอิสระแล้วก็แบบ มันมีบ้านหลังใหม่ที่แบบ เป็นพื้นที่กว้างมีสีเขียว เป็นหลังใหม่ที่ไม่ได้ตะโกนว่าฉันรวยหันมาดูฉันนะอะไรเงี้ยแต่เป็นหลังใหม่ที่ใหญ่แต่มันเป็นอบอุ่นแล้วก็ถ่อมตัว เรียบหรูไม่ตะโกนแต่มันดู รู้ว่ามันมาจากข้างในจริงๆเลยค่ะก็หันไปดูโรงรถอะไรเงี้ยแล้วก็มีลูกสองคนน่ะชายหญิงแล้วก็มองหน้าก็เห็นพี่นนท์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นทีมแบบ
อืม
เห็นแบบ partner เห็นแก๊งเราที่แบบว่ามา celebrate ในวันที่แบบมันเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็เสร็จแล้วก็แบบตอนที่ให้ รับพลังแสงแล้วก็แบบเขาเรียกไงนะคะให้นั่งหลังตรงใช่ไหมคะแต่มิวแบบเหมือนพลังงานมันลงมาแรงมากมิวก็แบบไม่ได้มิวก็นอนไปเลย <laughs> แล้วก็ให้แบบให้มันถบคือให้พระเจ้าท่านแบบส่งลงมาเลยเสร็จปุ๊บพอในระหว่างนั้นที่น้อยบอกว่าให้อยู่กับตัวเองใช่ไหมคะมันมี message หนึ่งจากเบื้องข้างบนนะคะที่บอกว่าแบบ หมิวคือลูกรักของพ่อนะ คือลูกรักของพ่อเสมอ แล้วก็มีพ่ออยู่ข้างหลังที่เป็น back support ก็คือพ่อจากจักรวาลหมิวคือความรัก คือลูกรักของจักรวาลมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเกื้อกูลเสมอแล้วคำนี้มันก็วนอยู่ประมาณ10 ครั้ง แล้วหมิวก็แบบหลับตาแล้วก็เพราะลืมตาไม่ได้เลยเพราะคำนี้มันดังตลอดเวลา หมิวคือลูกรักของจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล support และเกื้อหนุนหมิวเสมอ ให้เชื่อแบบเหมือนกับว่าพูดอยู่อย่างเงี้ยให้เราแบบให้หัวใจเราอ้าเพราะตอนแรกที่ได้ยินเหมือนหัวใจเขาแบบ จริงเหรอวะเหมือนแบบมันจริงเหรอวะอะไรเงี้ย แล้วความรู้สึกที่จริงเหรอวะเนี่ยที่ใช้หัวมันทำให้เหนื่อยในการที่ ความรู้สึกแบบเหมือนไม่รับพลังเต็มๆเนี่ยก็ค่อยๆอ้าออกอ้าออกอ้าออกจนแบบ จนมันแบบเหมือนเอนลงไปเลย <laughs> แล้วก็แบบโอเคหมิวคือลูกรักของจักรวาลนะมีพ่อ support และเกื้อหนุนอยู่เสมออะไรเงี้ย
ครั้งหนึ่งก็ได้ความเบาสบายค่ะเบาสบายแล้วก็เห็นภาพความสำเร็จ1 2 3พอ1 2 3แล้วมันก็หายไปเป็นความว่างอะค่ะไม่เห็นอะไรเลยหลังจากนั้น แล้วก็นิ่งแบบอยู่ในภาพสีเหลืองๆอะค่ะ แบบไม่มีภาพอะไรต่อ ค่ะแล้วก็ จนพี่น้อยเรียกกลับมาก็กลับมา
ก็ประสบการณ์ที่กิจกรรมที่ผ่านมาก็โอเคจูนข้างในของเราก็เข้าไปอยู่ในความเงียบก็จูนกับพลังงาน เราก็ซึมซับกับบรรยากาศแล้วมันก็ sync มีความรู้สึกมันก็ sync ไปกับความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะขณะที่เราแบบหลับตานึกถึงภาพความสำเร็จมันก็จะเป็นดนตรีที่มันสะท้อนเรื่องความสำเร็จ หลับตานึกถึง คู่รักแฟนสามีที่อยู่กันอย่างมีความสุขก็แบบเหมือนดนตรีแบบอุ้ยมันเหมือนแบบเพลงแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความรู้สึกโอเคเราจูนกับบรรยากาศค่ะแล้วก็รู้สึกแบบหัวใจพองฟูแล้วก็มองไปรอบๆนี่คือแบบนี่คือครอบครัวของเราอ่ะนี่คือ community ของเราที่แบบขยายขึ้นแล้วนี่คือคนที่จะแบบมีผลกระทบต่อชีวิตผู้คนที่ก็จะเอาความรักเอาความสุขไปแบ่งปันแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน ก็แบบ happy มากๆขอบคุณพี่น้อยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หลัง
<coughs> ขอบคุณพี่น้อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ
ขอบคุณตัวเอง ก็ภาพแรกก็ นั่นนะคะ ก็เห็นตัวเองกับครอบครัวเนาะ เป็น warm family มากๆเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นเครื่องบินเจ็ตเป็นว่าเล่นเลย ไป ตามที่ต่างๆกับครอบครัวนะคะ ก็ อบอุ่นมากๆนะคะ สามีน่ารัก ลูกๆก็น่ารัก นะคะ ก็ไปเที่ยวกัน พอภาพที่สองก็คือเป็นโคตรดังเลยระดับโลกแบบ ดังมากๆเลยหนังสือขายดีมากๆ แล้วก็เห็นพวกเราเนี่ยค่ะหลายๆคน นะคะไปด้วยกัน คือดังมากดังคือหนังสือทำเงินมหาศาลมากเลย ดังมากได้ช่วยคนเยอะ ได้ช่วยคนเยอะมากๆ แล้วก็ร้องไห้เนาะ นะคะ แต่ก็พร้อมนะคะ พร้อมก็คือ ใครที่ตื่นรู้ก็ตื่นรู้ ใครไม่ตื่นรู้ก็ต้องอยู่ในสังสารวัฏต่อไป นะคะ เพราะว่า นั่นนะคะเรามาเพื่อให้แต่ละคนตื่นรู้ นะคะ เสร็จภาพที่สามก็คือ เป็นภาพของความว่าง นะเราคืออากาศ คือต้นไม้ คือธรรมชาติ คือน้ำ คือทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นทุกอย่างอะนะในธรรมชาติก็มี
Oneness.
นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ แล้วก็ พี่น้อยก็เรียกกลับ ใช่ไหมคะ ก็กลับ ก็เหมือนน้อง ว่ากลับมาปุ๊บก็นั่นนะคะ เราก็ เล่นต่อสิคะ มีบทบาทอะไรอะคะ ก็มาสวมบทบาทนี้นะคะ แต่ต้องเล่นด้วยอะไรคะ สตินะคะ สบายใจมีความสุขค่ะ
เออ เออ
เล่นตามน้ำค่ะ เราจะไม่ทวนน้ำนะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ